สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ธนัทเมธนะครับ วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดมุกดาหารนะครับ ก็ที่แรกที่เราเที่ยวก็คือไร่ภาสทองนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ไร่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนบ้างนะครับ ก็ฝากติดตามดูกันได้นะครับ อันนี้เราก็เดินทางแบบขับรถยนต์กันมาเองนะครับ2คน อันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับ ก็จะเป็นแบบพื้นที่ให้ถ่ายรูปนะครับ สวยมากเลย ดอกไม้เยอะมาก นะครับ เดี๋ยวให้ดู แล้วตรงนู้นก็จะเป็นพวกดอกลาเวนเดอร์บางสีม่วงๆ แล้วก็หอไอเฟลประเทศไทย <laughs> หอไอเฟลประเทศไทยครับ อันนี้ก็มากับโน้ตนะครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สองคนเป็น ผู้นำเที่ยวนะครับ ในการพาเรามาครั้งนี้ แล้วก็เอ้ยแปลกมากเลย เพราะว่าที่มุกดาหารเนี่ยอากาศเย็นมากเลย ปกติอยู่บ้านเนี่ยช่วงเวลาเนี้ยจะร้อน แต่มุกดาหารคืออากาศเย็นแล้วก็หนาวแบบสดชื่นมากๆนะครับ
19 องศา
ใคร 19 องศาใครอยากมาก็มาสัมผัสอากาศหนาวได้ด้วยนะ เพราะว่าจะเป็นแบบพวกภูเขาล้อมรอบเลยอะ แล้วก็คนก็เริ่มทยอยเข้ามาแล้วนะครับ เราก็มาหาจุดถ่ายรูปกันอยู่นะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไม ขอบตาถึงดำนะครับ ก็เมื่อคืนเราเดินทางมาตั้งแต่ 4 ทุ่มเลยนะ
ไม่ได้นอนเลย
เพิ่ง ใช่ไม่ได้นอนเลย อันนี้อาจจะมีนอนบ้าง ก็นอนๆหลับๆตื่นๆ โอเคเห็นหมดนะ1 2 3 ไม่เบลอเพราะว่ามันติด อันนี้เราใช้กล้อง iPhone ไม่ใช้ไมค์นะ ก็คือกล้อง iPhone เดียวๆเลย นี่นะครับ มีร้านขายของนิดหน่อย ซื้ออาหารแกะตรงนั้นได้ด้วย
น่าเข้า
เห็น หนึ่งสอง ทำไมไหม หนึ่งสองสาม ยิ้มยิ้มเนี่ยหนึ่งสอง หนึ่ง สองสาม
เดี๋ยวไม่ถูกพี่ คุยแล้วก็
อุ้ย อาหารร่วง แก้วละ40 บาท